ครับก็อย่างที่พี่น้องสื่อมวลชนนะครับ <coughs> ได้ได้ทราบแล้วนะครับว่า ขณะนี้เนี่ยทางศาลรัฐธรรมนูญก็มีคำสั่งนะครับไม่รับในสิ่งที่ทางผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับได้ยื่นคำร้องตามมาตรา สองร้อยสิบสาม ของรัฐธรรมนูญ ว่าการกระทำนะครับที่มีการลงมติ นะครับไม่ให้มีการเสนอชื่อคุณพิธาซ้ำเนี่ยถ้าพูดกันอย่างเข้าใจง่ายเนี่ย ว่าเป็นการกระทำที่มันขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่ขัดต่อกฎหมายหรือไม่เนี่ยนะครับก็สรุปว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่รับนะครับในการที่จะพิจารณา หมายความว่าอะไรหมายความว่า ศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้มีการพิจารณาในเนื้อหาสาระของข้อเท็จจริง ศาลรัฐธรรมนูญนะครับก็ได้ตีตกนะครับในสาระที่มันเป็นในเรื่องของเอ่อ ผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยผู้ที่ไปร้องผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยไม่ได้เป็นผู้ที่มีสิทธิ์ในการที่จะร้องนะครับซึ่งมันก็เป็นเรื่องของเทคนิคและกระบวนการ ทีนี้พรรคก้าวไกลเนี่ยจริงๆเราก็เล็งเห็นในเรื่องนี้และเราก็ยืนยันมาโดยตลอดนะครับว่ากรณีแบบนี้เนี่ยนะครับเป็นกรณีที่จริงๆสภาควรจะว่า กันเองได้ ไม่จำเป็นต้องให้องค์กรภายนอกอย่างศาลรัฐธรรมนูญเข้ามา อะไรก็ตามที่มันทำไม่ถูกต้องที่มันทำผิดไปเนี่ย โดยหลักการทั้งหมดแล้วเนี่ยนะครับ สภาของเรานะครับก็มีอำนาจในการที่จะแก้ไขปรับปรุงนั่นจึงเป็นที่มานะครับว่าในการจะต้อง พิจารณานายกรัฐมนตรีตั้งแต่สัปดาห์ก่อนนู้นเนี่ยนะครับทางพวกเรานะครับก็เลยมีมตินะครับในการที่จะเสนอญัตติซึ่งก็มีการรับรองถูกต้องนะครับเพื่อให้สภาเนี่ยได้มีการทบทวน ว่าการนะครับที่สภาเคยมีมติ ว่า ญัตติที่เสนอคุณพิธาซ้ำเนี่ยไม่สามารถทำได้เนี่ยมันเป็นการดำเนินการที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายซึ่งเราก็ได้ เสนอญัตตินี้นะครับแล้วก็ได้มีการรับรองถูกต้องแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับในโอกาสที่จะมีการเลือกนายกรัฐมนตรีกันต่อไปซึ่งต้องรอท่านประธานรัฐสภานะครับในการกำหนดวาระการประชุมเนี่ยทางเราก็ยืนยันที่จะเสนอ ญัตตินี้ต่อไปนะครับแล้วเราหวังว่ากระบวนการตรงนี้เนี่ยจะทำให้สภาได้ทำในสิ่งที่ถูกต้องและผมยืนยันว่าการที่เราเสนอแบบนี้เนี่ยนี่ไม่ใช่การตีรวนทางการเมือง เพราะว่าเราทุกคนผมว่าทุกคนรู้ครับ เราไม่ได้อยู่ในสถานะที่จะเสนอนายกรัฐมนตรีได้แล้ว แต่เราหวังว่าการเสนอตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นการทำให้สภาได้ทำในสิ่งที่ถูกต้องเท่านั้นเองนะครับเพราะเรายืนยันนะครับว่าสถานะของการเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีไม่ว่าใครก็แล้วแต่มันเป็นสถานะตามรัฐธรรมนูญ ไม่ใช่ว่าพอเสนอกันไปนะครับแล้วสุดท้ายเขาไม่ผ่านกันรอบแรกนะครับคุณจะมาบอกว่าสถานะนั้นไม่มีอีกแล้วเนี่ย การพิจารณากันแบบนี้การคิดกันแบบนี้นี่มันคือการเล่นเล่นการเมืองโดยที่ไม่พิจารณาอยู่บนพื้นฐานของข้อเท็จจริงของข้อกฎหมายเราก็ยืนยันนะครับว่าการเสนอไม่ว่าจะเป็นคุณพิธาก็ดีหรือในอนาคตนะครับถ้าจะเป็นแคนดิเดตนายกคนอื่นปรากฏว่ารอบนี้ไม่ผ่านรอบต่อไปเขาก็เสนอได้เราก็ยืนยันแบบนั้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะต้องมีกระบวนการที่ให้สภาของเราได้พิจารณาทบทวนต่อไปดังนั้นถ้าเกิดท่านประธานนะครับได้มีการเสนอให้มีการพิจารณาเรื่องของนายกรัฐมนตรีแล้วก็ยังยืนยันในการที่จะเสนอญัตตินี้ต่อไปนะครับ
แปลว่าคุณพิธาจะไม่ยื่นเรื่องไปใช่ไหมคะในฐานะที่เป็นผู้เสียหาย
เราไม่ยื่นแน่นอนนะครับจริงๆเราพูดในหลายครั้งว่ากรณีของเราเนี่ยนะครับ แน่นอนนะครับว่า เราเนี่ย โดนนะครับเป็นเป้าของการเสนอในเรื่องของไม่ให้เสนอนายกซ้ำนะครับเราโดนกับตัวเราเอง แต่เราก็ยืนยันมาโดยตลอดนะครับว่ากิจการตรงนี้มันเป็นกิจการของสภา ศาลรัฐธรรมนูญไม่ควรจะเข้ามานะครับเมื่อเป็นเช่นนั้นมันก็เลยเป็นกระบวนการที่เราอยากจะใช้กลไกของสภาในการทำสิ่งที่ถูกต้อง อันนี้คือสิ่งที่เราให้ความสำคัญมากที่สุดดังนั้นเนี่ยก็จะไม่เห็นคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับเสนอเรื่องนี้นะครับไปยังศาลรัฐธรรมนูญอย่างแน่นอน
พอเหรอคะในในเมื่อตอนนี้พันธมิตรที่ร่วมรัฐบาลก็แยกวงไปแล้วเนี่ยค่ะ
นะ ผมผมคิดว่ามันเป็นเรื่องหลักการ มันเป็นเรื่องที่ณจุดนี้การเสนอ ตรงนี้เนี่ย ไม่ได้เสนอเพื่อตัวเองนะฮะ เราไม่ได้เสนอเพื่อให้คุณพิธากลับมามีโอกาสที่จะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีอีกครั้งด้วยซ้ำนะเพราะเราอยู่ในสถานการณ์ที่ วันนี้เนี่ยคุณพิธาไม่ได้อยู่ในจุดนั้นแล้ว แต่การเสนอแบบนี้มันเป็นหลักการที่ถูกต้องมันเป็นหลักการตามรัฐธรรมนูญ แล้วจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าแคนดิเดตจะชื่ออะไรนะครับแคนดิเดตนายกจะเป็นใคร ได้ประโยชน์จากข้อเสนอของพรรคก้าวไกลทั้งสิ้นนะครับเว้นเสียแต่ว่ามีบางกลุ่มบางพวกนะครับที่คิดเอาไว้แล้ว ที่จะต้องการวางสนุกวางหมาก ให้การเสนอนายกนะครับเกิดขึ้นได้ครั้งเดียวซึ่งอาจจะแบ่งออกเป็นสองกรณีก็คือหนึ่งเพื่อให้พรรคการเมืองอย่างก้าวไกลไม่ผ่านและอาจจะพรรคการเมืองบางพรรคไม่ผ่าน แล้วก็หวังว่าตัวตัวตัวเองเนี่ยจะได้ประโยชน์จากตรงนี้ กับสองก็คือเป็นการปูทางไปสู่นายกคนนอกแต่ก็ต้องยอมรับครับว่านายกคนนอกก็ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเพราะนายกคนนอกจะไปสู่จุดนั้นได้เนี่ยมันก็ต้องใช้เสียงโหวตสองในสามซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลยแต่ผมคิดว่าการกำหนดนะครับให้การเสนอนายกเนี่ยทำได้แค่ครั้งเดียวเนี่ยนะครับเอ่อไม่ใช่เจตนา ที่ดีแน่ๆนะครับ
รอบรอบที่แล้วอะค่ะเอ่อท่านประธานน่ะได้วินิจฉัยแล้วว่าญัตติที่ขอให้ทบทวนนะคะเอ่อตกไปอ่ะเพราะว่าเขาใช้อำนาจ ของประธานเองอะแล้วรอบนี้มันจะ ได้คุยกันเรื่องญัตติ
คือยอมรับตอนนี้มันมีปัญหาว่าสถานะนะครับของญัตตินั้นเนี่ยคืออะไร
อืม
ผมยอมรับว่ามีปัญหาเพราะว่าโดยกระบวนการเนี่ยเรามีผู้รับรองถูกต้องไม่ใช่แค่ของพรรคก้าวไกลนะครับแต่ของคุณสมชายแสวงการเนี่ยก็ถูกต้อง ดังนั้นเนี่ยโดยหลักมันก็ต้องพิจารณาไม่มีอำนาจนะครับในข้อบังคับที่ให้ประธานวินิจฉัยนะครับบอกว่าการเสนอญัตตินี้เสนอไม่ได้คือท่านประธานไม่ได้อ้างข้อกฎหมายเลย พวกเราพร้อมรับฟังนะครับถ้าการเสนอดังกล่าวเนี่ยมันไม่ถูกต้องตามกฎหมายเราพร้อมรับฟัง แล้วก็ฟังอย่างตั้งใจอย่างมืออาชีพว่าสุดท้ายเนี่ยการเสนอดังกล่าวมันขัดต่ออะไร แต่ว่าท่านประธานนะครับได้ชี้แจงแค่อย่างเดียวก็คือให้รอศาลรัฐธรรมนูญเนื่องจากว่าเรื่องนี้เนี่ยเรื่องการโหวตนายกว่าจะซ้ำได้หรือไม่หรือไม่ได้เนี่ยมันอยู่ในกระบวนการของศาลรัฐธรรมนูญซึ่งมันก็ไม่มีข้อกฎหมายอีกว่าระหว่างที่เรารอศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเราทำในเรื่องของการทบทวนไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยจริงๆแล้วมันมันไม่ได้อยู่บนพื้นฐานของข้อกฎหมายผมเข้าใจว่าเป็นเจตนาหวังดีของทางท่านประธานนะครับว่าเออให้กระบวนการมันมีความชัดเจนก่อนไหมแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันแต่ว่า ถ้าเราพิจารณาด้วยเหตุด้วยผลนะครับการรอต่อไปเรื่อยๆอย่างไม่มีความชัดเจนแล้วไม่ถูกต้องเนี่ยมันสร้างความเสียหายต่อบ้านเมืองผมยกตัวอย่างให้ชัดเจนนะครับคือพอ เอ่อการเลือกนายกรัฐมนตรีมันเลือกซ้ำไม่ได้เนี่ยนะครับมันเสนอชื่อซ้ำไม่ได้เนี่ย เราก็จะเริ่มห่างไกลจากการมีรัฐบาลที่สะท้อนเสียงหรือความต้องการของประชาชนไปเรื่อยๆแล้วสุดท้ายเราจะได้หน้าตาของรัฐบาลที่ไม่ได้เป็นหน้าตาของรัฐบาลที่ประชาชนต้องการเลยไอ้แบบเนี้ยมันทำลายทั้งประชาธิปไตยมันทำลายการเมืองแบบรัฐสภาและมันทำลายความหวังของพี่น้องประชาชนอย่างรุนแรงนะครับ
การที่ศาลไม่รับคำร้องตรงนี้ค่ะมันทำให้มติของสภาที่ว่าเสนอชื่อซ้ำกลายเป็นบรรทัดฐานและกลายเป็นว่าหลังจากนี้เนี่ยเสนอชื่อใครมาก็เสนอได้แค่ครั้งเดียวแล้วค่อยเปลี่ยนคนแบบนี้ไหมคะ
ผมกังวลว่ามันจะไปสู่จุดนั้นนี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงต้องขอให้มีการทบทวนเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันกลายเป็นบรรทัดฐานต้องเรียนอย่างนี้นะครับเรื่องของการเสนอชื่อบุคคลในรัฐสภาเนี่ย มันไม่ได้มีแค่นายกรัฐมนตรีนะ มันมีอีกหลายๆกรณีแล้วมันใหญ่มากนะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าอย่าสร้างบรรทัดฐานแบบนี้เลยจึงเป็นเหตุผลว่าเราอยากจะขอให้สภาของเราทบทวนนะครับแล้วมันเป็นอำนาจที่เราสามารถทำได้อย่าสร้างบรรทัดฐานที่ผิดต่อไปเลยนะครับ
การทบทวนเราคาดว่ามันมันจะมาก่อนการโหวตนายกครั้งต่อไปไหมคะ
ตอนนี้ต้องรอคุยกับท่านประธานสภานะครับคือคือโดยปกติเนี่ยท่านประธานจะต้องนัดพรรคการเมืองนะครับเพื่อพูดคุยกันแล้วหารือซึ่งเบื้องต้นเนี่ยนะครับถ้าเกิดพิจารณาจากการประชุมครั้งที่แล้วเนี่ย ผมเองก็เสนอและโดยหลักก็คือจะต้องพิจารณาญัตติของผมก่อนนะครับแต่ว่ามันก็มีประเด็นที่จะต้องพิจารณาว่าไอ้คำวินิจฉัยของท่านประธานเนี่ยที่ตกลงแล้วที่มันมีการถกเถียงกันแล้วสุดท้ายนำไปสู่การปิดประชุมเนี่ยมันมันมันมีสถานะอย่างไรนะครับซึ่งอันเนี้ยเอ่อนี่คือพูดกันอย่างเป็นธรรมนะครับเราก็คงต้องมีการพูดคุยหารือกับท่านประธานว่าจะมีข้อสรุปเรื่องนี้อย่างไรนะครับ
หมายถึงญัตตินี้ก็ยังไม่แน่ใจว่าอยู่หรือเปล่าใช่ไหม
คือคือในในความเห็นของพวกเราเนี่ยนะครับเราก็เชื่อว่า ผู้รับรองถูกต้องดังนั้นเนี่ยมันเป็นญัตติแล้วและจริงๆก็ต้องถูกบรรจุในวาระ แต่ผมก็เป็นห่วงนะครับว่าความเข้าใจตรงนี้มันอาจจะไม่ได้เข้าใจกันอย่างครอบคลุมทุกฝ่าย จึงจำเป็นที่จะต้องพูดคุยเราไม่ได้ต้องการตีรวนอะไรครับเราแค่ต้องการให้สภาทำในสิ่งที่ถูกต้องเท่านั้นเอง นะครับ
ปัญหายติตรงนี้เดี๋ยวต้องมีการคุยกันก่อนไหมคะรอบๆสามฝ่าย
ผมเชื่ออย่างนั้น ใช่ครับผมเชื่ออย่างนั้น
เขายังไม่นัดมา
ยังไม่ได้นัดกันครับยังไม่นัดกัน
ในเมื่อในเมื่อคราวก่อนนะคะสภามีมติให้เสนอแล้วแต่ว่าที่เราเสนอทบทวนกันใหม่
ทบทวนครับ
ผลมันจะเปลี่ยนได้เลย
คือก็คงต้องลองดูนะครับผมผมมองว่ารอบที่แล้วเนี่ยจุดประสงค์มันคือต้องการ ทำลายพรรคก้าวไกลฮะ ต้องการที่จะเล่นงานคุณพิธาแต่เราจะเผาบ้านเพื่อไล่หนูนะฮะ ดังนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยคุณก็ได้ทุกอย่างไปหมดแล้ว คำถามก็คือแล้วแล้วคุณจะยังคงเผาบ้านต่อไปเพื่ออะไร ดังนั้นเนี่ยการกลับมาสู่หลักการที่ถูกต้องเนี่ยเราก็หวังว่าเราจะสามารถ ทำให้เกิดขึ้นให้ได้นะครับก็ยังตอบไม่ได้ครับว่าสุดท้ายเนี่ยที่ประชุมจะว่าอย่างไรแต่น้ำหนักของเราเราก็บอกว่าเราแม้ว่าศาลรัฐธรรมนูญจะไม่รับนะครับในกรณีนี้แต่เราต้องไม่ปฏิเสธว่ามี นักวิชาการนะครับที่มีการเข้าชื่อกันกว่าร้อยชื่อนะครับที่เขาบอกว่าการกระทำของสภาเนี่ยมันไม่ถูกต้องนะครับไปจนถึงแม้กระทั่งผู้ตรวจการแผ่นดินเองก็เห็นไปในทางนั้น ไอ้ที่ไม่ผ่านศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมันเป็นเรื่องของกระบวนการดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าสภานะครับก็ควรจะพิจารณาทบทวนในในสิ่งที่ตัวเองได้เคยตัดสินใจไปแล้วนะครับ
นอกจากเรื่องการเสนอชื่อนะครับศาลรัฐธรรมนูญก็ยังมีมติเรื่องมีผู้ร้อง
ประมาณ ครับ
เรื่องแก้ไขหนึ่งหนึ่งสองขยายเวลาพิจารณาไปอีกสามสิบวัน
ครับ
อันนี้ดูเป็นคุณกับพรรคก้าวไกลนะครับหรือว่าดูน่ากังวล
คือคือข้อเท็จจริงก็คือว่าทางผู้ร้องอะฮะเขาได้มีการยื่นเอกสารเพิ่มเติม เมื่อมีการยื่นเอกสารเพิ่มเติมเนี่ยเราก็จะต้องเอาไอ้ตรงเนี้ยนะครับมาพิจารณาเพื่อที่เราจะได้มีการเขียนคำชี้แจงต่อไปนะครับเนื่องจากมันมีรายละเอียดที่มันเพิ่มเข้ามานะครับมันก็เลยเป็นที่มาของการขยายระยะเวลาซึ่งการขยายระยะเวลาตรงนี้เป็นคุณหรือไม่เป็นคุณเนี่ยนะครับผมคิดว่ามันก็คงอยู่ที่กระบวนการแล้วก็อยู่ในในในเรื่องของการที่ว่าเราจะมีโอกาสได้พิสูจน์นะครับความบริสุทธิ์ใจอย่างไรแต่เรายืนยันนะครับว่า เอ่อเราทำถูกต้องทุกอย่างนะครับในการเสนอนโยบายไปที่ให้กกตเนี่ยนะครับหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยเราก็ทำตามกฎหมายนะครับมันมาเป็นปัญหาก็เพราะว่าเราดันได้ที่หนึ่งฮะ คือถ้าเราไม่ได้ที่หนึ่งเราไม่ได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยนะครับกระบวนการในการกลั่นแกล้งใช้นะครับนิติสงครามแบบที่ทำกันอยู่เนี่ยก็คงไม่มาถึงจุดนี้กันนะครับ
มองว่าการขยายเวลามีนัยยะทางการเมืองยังไงไหมคะหรือว่าสุดท้ายแล้วปลายทาง มันจะไปสู่การยุบพรรค
เอ่อส่วนตัวผมเนี่ยผมยังมั่นใจในเรื่องของพยานหลักฐานและการต่อสู้คดี ดังนั้นเนี่ยผมยังไม่กังวลในเรื่องของยุบพรรคอะไรนะครับผมยังมั่นใจว่ากระบวนการที่เราทำมาเนี่ยนะครับมันก็เป็นไปตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดเป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดนะครับหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมันเคยมีการแก้มาครับ คือมันก็แก้กันมาโดยตลอดแล้วฮะ แล้วก็คนท้ายๆที่แก้ล่าสุดเนี่ยก็คือคณะรัฐประหารนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าการแก้หนึ่งหนึ่งสองที่ผ่านมามันก็ทำได้เนี่ยก็อยากให้ความเป็นธรรมกับพวกเราด้วยว่าไอเจตนาของพวกเราเนี่ยเราพยายามใช้กระบวนการปกติในการที่จะแก้กฎหมายเท่านั้นเองนะครับไม่มีอะไรเลยนะฮะ